สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราจะพาไปที่ที่เพลินวานอ่าวมะนาวนะคะ
แล้วก็วัดห้วยมงคลนะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ
เราไปดูที่เพลินวานกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เพลินวานหัวหิน แหล่งท่องเที่ยวย้อนยุคกำลังมาแรง ไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำ ตลาดเก่า บ้านเรือนโบราณ พิพิธภัณฑ์ของเก่าทั้งหลาย ก็คงหนีไม่พ้นเพลินวานหัวหิน การได้ไปเยี่ยมชมสถานที่โบราณเหล่านี้ นอกจากได้ความเพลิดเพลินแล้ว ยังได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิต ประวัติศาสตร์ อันทรงคุณค่า เปรียบเสมือนได้นำพาเรากลับไปสู่อดีตในวันวานกับเพลินวานหัวหินแห่งนี้ ทุกครั้งที่เห็นสิ่งเหล่านี้ทำให้เรายิ้มได้และย้อนนึกถึงความทรงจำในครั้งเยาว์วัยทุกครั้งไป เช่นเดียวกับเพลินวานหัวหิน สถานที่ท่องเที่ยวโบราณ ย้อนยุคอันสุดฮิตแห่งหัวหิน เพลินวานคือสถานที่รวบรวมความสุข หยุดเวลาในอดีตไว้ เพื่อเล่าขานเรื่องราวมากมายของวิถีชาวบ้านหัวหินกาลก่อนสู่กาลปัจจุบัน เวลาทำการเพลินวานเปิดให้บริการทุกวัน วันจันทร์ถึงวันพฤหัส เปิดตั้งแต่ สิบโมงถึงสี่ทุ่ม วันศุกร์ สิบโมงถึงเที่ยงคืน วันเสาร์ เก้าโมงถึงเที่ยงคืน วันอาทิตย์ เก้าโมงถึงสี่ทุ่มค่ะ
อ่าวมะนาวเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อยู่ห่างจากตัวเมืองประจวบคีรีขันธ์ไปทางทิศใต้ประมาณ ห้า กิโลเมตร บริเวณอ่าวมะนาวมีทิวทัศน์สวยงาม ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไปพักผ่อนหย่อนใจได้ และมีบริการบ้านพักสำหรับนักท่องเที่ยว อ่าวมะนาวอยู่ในการควบคุมดูแลของการบินห้า และเคยเป็นยุทธภูมิในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองอีกด้วยนะคะ
วัดห้วยมงคล อยู่ในเขตอำเภอเมืองหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งปัจจุบันได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากมาย เพราะที่วัดห้วยมงคลเป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งแต่เดิมใช้ชื่อว่า วัดห้วยคต ตั้งอยู่ในชุมชนบ้านห้วยคต ตำบลทับใต้ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชทานนามใหม่จากเดิมห้วยคต เป็น ห้วยมงคล ซึ่งปัจจุบันใช้เป็นทั้งชื่อหมู่บ้านห้วยมงคล วัดห้วยมงคล โรงเรียนห้วยมงคล และโครงการต่างๆ อีกมากมาย
เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สถานที่ที่พวกเราพาไปสามที่สนุกกันไหมเอ่ย
ต้องสนุกนะ เพราะพวกเราอ่ะ เอาภาพรวมของที่ท่องเที่ยวมาให้เพื่อนๆแน่
งั้นคราวหน้าก็รอติดตามชมกันอีกได้อีกนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย ขอบคุณค่ะ
ยขอบคุณค่ะ